วันนี้นะครับเราก็มาติดตามข่าวของ SHIBA INU แล้วก็ BONK ด้วยกัน เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ว่ารายละเอียดจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมใน Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเรื่องของ SHIBA INU และก็ BONK นะครับ ผมขอโปรโมทกระดาน OKX นะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถที่จะสมัครใต้คลิปนี้ได้ ก็ถือว่าเป็นอีกกระดานหนึ่งที่สามารถที่จะกระจายความเสี่ยงนะครับ เพราะตอนนี้แอปเหลืองโดนเยอะนะครับ ซึ่งไม่ได้รวมมาแอปเหลืองอย่างเดียวนะ แอปฟ้าด้วยนะ อย่าง Coinbase นะครับ ก็มีเรื่องกับ อ่าทางคุณแกรี่เนี่ยเมื่อเช้านะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่าผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็มีเรื่องกันเมื่อเช้านะครับ Coinbase ก็อยากที่จะให้ทางคุณแกรี่เนี่ยนะครับ มีกฎระเบียบที่แน่นอนนะ กฎเกณฑ์ที่แน่นอนนะครับ ทางคุณแกรี่ก็ตอบสัตว์ไปนะนะครับ ก็แบบว่าปฏิเสธไปนะครับ เราบอกว่าอย่ามายุ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวก็รู้นะ เดี๋ยวก็รู้นะ ว่าพอจบคดีระหว่าง Coinbase กับกับคุณแกรี่เนี่ย แกรี่จะคงจะโดนหนักพอสมควรนะครับ เพราะ Coinbase ก็เป็นเหรียญอ่าเป็นกระดานลูกรักของวาฬของอเมริกาเหมือนกันไม่ได้ง่าย ๆนะครับ ไม่ได้เคี้ยวง่าย ๆด้วย แล้วก็ไม่ได้แบบว่าเสมอตัวแบบ เอ็กซ์ อาร์ พี หรือ Binance ด้วยนะครับ อันนี้จะเจ็บตัวจริง ผมบอกให้นะครับ อ่ะนะครับ วันนี้เรามาพูดถึง BONK ดีกว่านะครับ เนื่องจาก BONK เนี่ยช่วงนี้มันมาแรงเนาะเราก็ข่าวเมื่อคืนเนี่ย มันมีข่าวเรื่องของคนไปซื้อโทรศัพท์นะครับ ในเครือข่ายของของ Solana นะครับ แล้วเขาก็มีโปรในการแจก BONK คนก็อยากที่จะได้ BONK แล้วเอามาขายอะนะครับ เพื่อจะทำกำไรก็เลยทำให้ราคาตกนะครับ จริงๆผมคิดว่าที่ราคาตกเนี่ย เป็นเพราะบิตคอยน์นั่นแหละนะครับ แล้วก็ตลาดด้วยเนื่องจากคุณแกรี่ด้วยนะครับ ออกมาสร้างฟดฝัดฟดฝัดมากมายเลยนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะครับ บอกเอ้ย ตอนนี้จะเปลี่ยนเงื่อนไขในการตัดสินใจแล้วต้องให้ศาลตัดสินใจนะครับ โดยที่ศาลเขาก็ก็มีคดีกับทางแกรี่เกนเซอร์แล้วนะครับ กับตัวของเกสเกลนะครับศาลก็บอกให้คุณต้องไปตัดสินใจนะครับ ดังนั้นคุณแกรี่ก็บอกปัดตรงนี้นะครับ ก็เลยกลายเป็น FUD ที่ทุกคนก็คิดว่า ตัวของ Spot Bitcoin อี ที เอฟ น่าจะนานพอสมควร เนาะส่วนใหญ่นะ เชื่อว่านานพอสมควร ส่วนน้อยเชื่อว่าไม่ผ่าน นะครับ ส่วนตัวผม ไม่ช้าไม่เร็ว ดูเอาละกันนะครับว่าจะยี่สิบห้าธันวา หรือ วันที่เดือนมกรานะครับ ที่สิบกว่ามกราแล้วก็อีกทีมีนา เอาตรงไหนแน่ให้รู้นะครับ แต่ผมว่ายังไงก็ผ่านนะครับ หรือไม่ก็อาจจะต้องเป็น ช่วงของการเลือกตั้งก็ได้ นะครับ ก็ต้องดูว่า พรรคไหนจะชนะ นะครับ ถ้าเกิดเป็นรีพับลิกันก็หวานเจี๊ยบเลยนะครับ อะไรที่ อะไรที่เป็นกระดานหมากของเดโมแครตที่ทำไว้ในช่วงของ สี่ ปี ในการ อ่าเป็นประธานาธิบดีของโจไบเดนอาจจะล้มทั้งกระดานเลยก็ได้นะครับ ก็ ไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับ ช่วงนี้ใครเก็บแอลคอยโดยเฉพาะ BONK ผมก็แนะนำประมาณว่า ก็รีบเก็บอะนะครับ แต่ก็ไม่ต้องแบบแบบ FOMO มากนะครับ เหมือนกับตัวเปเป้นะครับ ที่ตอนนั้นขึ้นไปแต่โอกาสมันมากกว่าเปเป้ไหมนะครับ ผมก็ต้องบอกงี้ว่า BONK อะโอกาสมากกว่านะครับ เพราะว่า BONK หนึ่งคือเป็นเหรียญโปรทาง Solana เลยนะครับ เป็นสายโซแท้ๆเลย Solana นะครับ ซึ่งต่างกับเปเป้นะครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของก็คาดว่าอีลอนมัสก์มีส่วนองค์ส่วนเอี่ยวนั่นแหละ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ช่วงนี้เปเป้ราคาไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับ ก็คิดว่า อาจจะต้องรอเวลากันสักหน่อย อ่ะนะครับ เรามาพูดถึง BONK ด้วยกันนะ ก็มีนักลงทุนสร้างรายได้ได้ถึง เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พัน ดอลลาร์นะครับ จาก BONK การเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากการ list เข้ากระดาน Binance นะครับ ในวันที่ แล้วก็เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวา Coinbase ก็จดทะเบียน BONK นะครับ มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านคน ขณะนี้ Binance ก็ได้ปฏิบัติการนำ BONK นะครับ มาใช้ในวงกว้างมากขึ้นนะครับ แล้วก็ เราก็เห็นแล้วว่า Coinbase เนี่ย list BONK แล้ว ตอนนี้คือชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วต่อมา BONK จะเป็นยังไงนะครับ ผมว่าไม่ช้า คุณดูอย่างสถิติในเดือนกันยายนนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด Coinbase list Shiba นะครับ หลังจากนั้นอีกหนึ่งเดือน โอ้โห BONK นะครับ พุ่งกระจายเลย นะครับ ฉะนั้น ถ้าเกิดเราเอาไทม์ไลน์ตรงนี้มา cross กัน ถ้าเกิดมันเป็นตามที่ผมพูดจริงๆ BONK อาจจะไปพุ่งตอนเดือนมกรา นะก็ได้นะครับ หรืออาจจะพุ่งตอนนี้ แล้วตอนมกราให้ บี ที ซี เป็นตัว ตัดสินนะครับ แต่ช่วงนี้นะครับก็ต้องระวังให้ดีนะครับ เพราะว่ารอบ cycle รอบนี้ BONK เนี่ย อ่า ตอนนี้มันตาม Bitcoin อยู่เนาะหรือ บี ที ซี อยู่นะครับ ฉะนั้นผมคิดว่าราคาต่ำที่สุดในรอบนี้ แนวตะแนวรับแรกนะครับ คือประมาณพัน พันห้าแล้วก็พันเจ็ดนะครับ แล้วอีกทีก็คือสองพันหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสองพันหนึ่งแล้วนะครับ ที่ศูนย์สี่ตัว ก็คือ อ่ามีการลากไส้มานะครับ ครั้งหนึ่ง แล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้จะซึมลงเรื่อยๆ จนถึงเส้นสี่ชั่วโมง คือประมาณ พันแปด พันเจ็ด นะครับ ก็ถ้าเกิดรับไม่ไหวก็ประมาณ พันห้า นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ใครได้ราคาถูกที่สุดก็ถือว่า รวยเลยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครจับจังหวะถูกนะนะครับ ช่วงนี้ก็คุณควรก็ควรต้องเก็บแล้วล่ะนะครับ ใครไม่ศรัทธาอะไรนะครับ ไม่ ไม่ ไม่ไม่อะไรมากกับ BONK กันนะครับ ผมก็แนะนำว่า เก็บสักหนึ่งล้านเหรียญอ่ะ คุณก็ไม่เสียหายหรอกนะครับ ตอนนี้มาศูนย์สี่ตัวแล้ว แล้วอุปทานแค่ร้อยล้านอ่ะนะครับร้อยล้านล้านอ่ะ แล้วถ้าเกิดมันออกมาบอกว่า BONK จะมีการเผาเท่าไหร่ นะครับ คุณก็จะคาดการประมาณได้ว่า BONK เนี่ยจะมีการเผา ไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ซึ่ง ผมว่าจากร้อยล้านเนี่ยมันอาจจะทำให้เหมือนกับตัวของโฟกี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็มาเท่าเท่ากับ ตัวของลูน่าหรือเทอร่าเลยนะครับ ประมาณจุดเก้ากว่า เก้ากว่าหลักล้านล้านนะครับหนึ่งล้านล้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวหนึ่ง ดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ก็เป็นจุดที่เราจะพอวัดได้ว่า BONK จะไปเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดอุปทานลงเข้ามาเท่ากับลูน่าจริงๆ ซึ่งลูน่าจริงๆอ่ะในตอนที่พีคสุดนะ นะครับ ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ลูน่าซีก็ จะอยู่ที่ประมาณศูนย์ ศูนย์ อ่า จริงๆควรอยู่ศูนย์สองตัวนะครับ ด้วย Market Cap เท่านั้น นะครับ BONK ก็อาจจะเหลือแค่ศูนย์สองตัวก็ได้ นะครับ ใครจะไปรู้ หรืออาจจะน้อยกว่านั้นเพราะว่า อย่างหนึ่งคือ Solana เนี่ย ผมก็ได้ข่าวมาเหมือนกันว่าทางอเมริกาเนี่ยจะต้องดันกับ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ ต่อจาก เอ็กซ์ อาร์ พี ต้องเป็น บี เอ็น บี แน่นอน นะครับ ฉะนั้น เร็วๆนี้จะต้องโจมตี Binance อย่างแรงเลยนะครับ เพื่อจะทำให้ Solana หรือ SOL ขึ้น นะครับ ต่อมาก็คือ ยู เอส ดี ที ตอนนี้เริ่มมีแล้ว ยู เอส ดี ที จะเป็นคลังสำรองให้กับทางฝั่งของรัสเซียนะครับ ก็โจมตี ยู เอส ดี ที นะครับ ก็จะเอา ยู เอส ดี ซี แล้วก็ตัวของ SOL ขึ้น นะครับ ผมก็เชื่อว่า BONK เนี่ย น่าจะสร้างความหนาวเหน็บอ่ะให้กับตัวของชิบะกับดอชคอยคือจี้ทันแน่นะครับ เพราะตอนนี้อยู่อันดับที่ สี่สิบละ ถ้าเกิด Solana สามารถไปร้อยดอลสองร้อยดอลได้เนี่ย โอ้โห มันจะเป็นอะไรที่ คุณต้องจับตาดูอะนะครับ เพราะว่ามันมันของดีมันต้องมาแน่นอนนะครับ ฉะนั้นโซไปถึงแน่นะครับ ฉะนั้นมันก็ต้องเอา BONK ขึ้นไปด้วยนะ ฉะนั้น ถ้าเกิดเอาพูดตามเกาๆอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ไม่รู้เท่าไหร่หรอกนะครับ อาจจะได้ ศูนย์ หนึ่ง ตัว นะครับ คือเท่ากับ Dogecoin เลยประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ศูนย์จุดแปด อย่างเงี้ยนะครับ เท่ากับ Dogecoin เลย ก็เป็นแค่การคาดการณ์นะ อย่าไปเอาอะไรมากนะครับ ก็กล่าวๆกันประมาณนี้นะ โดยหลักการนะครับ ก็บอกประมาณนั้นนะครับ ฉะนั้น BONK เนี่ย กราฟ day เขาบอกอะไร อันนี้มาจาก Coin Market Cap BONK Investor Net นะครับ ประมาณ เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ ก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ BONK เนี่ย อ่า มี มีคน มีรายหนึ่งซื้อนะครับ ประมาณ หกหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์นะครับ ที่ราคา สองพันหนึ่ง นะครับ แปลว่า ราคาเนี่ย น่าจะ น่าจะ สองพันหนึ่ง จริงๆ นะครับ ตามที่ ตามที่ผม ผมเห็นแหละนะครับ ที่ อ่า เหรียญนะมันโดนเทลงมานะครับ ที่ประมาณ สองพันหนึ่ง หนึ่งรอบ แต่ผมคิดว่าน่าจะลงอีกนะครับ น่าจะลงอีกหน่อย ว่าน่าจะมีการคัดลอสเนื่องจาก อ่า บิตคอยน์เนี่ยจะต้องลง ซึ่งผมวางแนวรับของ บิตคอยน์เอาไว้อะคือ สี่หมื่นแปดร้อย นะ นะครับ ในรอบนี้ คือเอาปิ่มๆเส้นกราฟวันอะนะครับ แต่ถ้าเกิดกราฟวันถล่มลงไปอีกเนี่ย เราก็ต้องมาว่ากันนะครับ ว่า BONK เนี่ยจะลงไปเท่าไหร่ เนาะ ก็ เราเห็นตรงนี้แล้วนะครับว่า BONK ก็เป็นเหรียญที่ทุกคน เก็งกำไรอยู่นั่นแหละนะครับ แล้วก็น่าจะ น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ เข้า Coinbase เป็นที่เรียบร้อยก็ ผมก็คิดว่าราคาน่าจะไปได้นะครับ แบบ แบบโลดเลย นะครับ ก็ใครเก็บก่อนตั้งแต่ศูนย์ห้าตัวหกตัวแบบผมก็รวยละนะครับ เก็บแค่สิบดอลลาร์ <laughs> ศูนย์หกตัวซื้อตอนต่ำสุดนะครับ ก็ พูดอย่างนี้ก็ขำไม่ออกนะครับ แต่ก็ได้มาห้าสิบหกสิบดอลมั้งตอนนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีก็ ต่อไปนี้ก็ตัวใครตัวมันนะครับ ใครเล่นไม่ทันก็เอาสั้นๆแล้วกันนะครับ ก็ดูบทเรียนอย่างลูน่ากับชิบะเนี่ยเป็น เป็น โปรโตไทป์แล้วกันนะ เป็นแม่แบบนะครับ ว่าอะไรที่มันคนเก็งกำไรเยอะ ก็อย่าไปบ้าระห่ำมากนะครับ หรืออย่าไปแบบ โอ้โห ต้องอินมากมันต้องขึ้นนะครับ เอา เอาแหละ ช่วงนี้มันมีเรื่องของ recession มีเรื่องของสงคราม มันไม่เหมือนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ละง่ายนะครับ โอ้ย สงครามมันไม่มีอะไร โอเค เราจะกาวไปแบบนั้นก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ กาวไปด้วยเสียวสันหลังไปด้วย <laughs> ผมพูดจริงๆครับจริงพูดจริงๆ เออ คือกาวไปด้วยเสียวสันหลังไปด้วย เอาแหละนะครับ เราก็ เสร็จ BONK แล้วนะครับ เราก็มาถึงเรื่องของ BONE ต่อนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่กระดานแลกเปลี่ยนของเอสโตเนียนะครับ ก็เป็นทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของยุโรปนะครับ กระดานของเอสโตเนียนะนะครับ ตัวของ SHIBA INU เอ่อตัวของ BONE นะครับ เป็นแพลตฟอร์มการซื้อขายนะครับ โดยการโพสต์จากลูซี่นะครับ ผมชอบเรียกลูซี่นะ นะครับ ในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม ก็ BONE ก็เตรียมบุกแล้ว ก็รอเข้ากระดาน Binance แหละนะครับ ผมก็คิดว่าเดี๋ยว เดี๋ยว BONE ก็ ปีหน้า Binance น่าจะต้องพิจารณาแหละนะครับ เพียงแต่ว่า อ่า Binance รออะไรอย่างบางอย่างเกี่ยวกับ BONE นะครับ ไม่ไม่ list เข้าสักทีนะครับ ถ้าเกิดจะ list เข้าก็คง list เข้าเป็น future ก่อนนะครับ เราก็เตรียมตัวถ้าเกิด list เข้าเป็น future นะ นะครับ เอาแหละเราพูดถึงเรื่องของ BONE แล้วนะครับ เราก็มาเรื่องของ ชิบะนะครับด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ข่าวของชิบะนะครับ ว่าการปิดรายได้สัปดาห์ของชิบะสูงกว่าระดับนี้อาจจะเกิดการทะลุเป็นตลาดกระทิงก็ได้นะครับ ซึ่ง เขา เป็นการวิเคราะห์ของอาริมาติเนสนะครับ เป็นการวิเคราะห์กราฟนะ แล้วก็โพสต์บน X ด้วยวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนะครับ ฉะนั้นเขาบอกว่าเดี๋ยวราคามันจะต้องไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ที่ ศูนย์สี่ ตัวก่อนนะครับ แล้วก็จะผลักดันเข้า หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ตอนนี้ก็ อ่า ดูเหมือนราคาเนี่ยทยอยกลับไปที่ ศูนย์ห้า ตัว แปดพัน เหมือนเดิมนะครับ ก็ราคาเขาบอกว่าอาจจะไปอีกนะครับ แล้วก็การวิเคราะห์ของเขาเขาบอกว่า เก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นแนวต้านที่สำคัญด้วยนะครับ ต้องผ่านให้ได้ แล้วก็ ชิบะต้องผ่านให้ได้นะครับ ไม่มีอะไรมาก เอาแหละนะครับ ต่อมาเป็นข่าวของชิบะอาร์มี่นะครับ รอคอยการเผาชิปด้วยการเคลื่อนไหวของ Shibarium มูลค่าหนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเผาชิบะเพิ่มนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก ธันวาคม นะครับ ก็ทาง อ่า ชิปอาร์มี่เขาก็ก็เตรียมตัวแล้วนะครับ ว่าคาดหวังก็จะมีการเผาชิบะเพิ่มนะครับ แล้วก็กำลังเริ่มขึ้นควบคู่ไปนะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้ข่าว เราได้ข่าวของ Shibarium เรายังไม่ได้ข่าวของ BONE ผมคิดว่าถ้าเราได้เริ่มได้ข่าวของ BONE เมื่อไหร่ ราคาชิบะน่าจะเริ่มไปนะครับ ก็เตรียมตัวว่า BONE ก็จะเป็นตัวที่ไปจริงๆในรอบนี้นะครับ ก็อันนี้มาจากชิปสเปนนะครับ ใน X Twitter วันที่ สิบสี่ ธันวาคม ปี สองพัน ยี่สิบสาม มาต่อนะครับ อันนี้เป็นข่าวสุดท้ายของชิบะ เป็นข่าววิเคราะห์นะ ผมไม่เอาอะไรมากนะครับ อ่า อันนี้เป็น Google Bank นะครับ บอกว่า SHIBA INU อาจจะถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็ได้นะครับ ซึ่งใช้เวลาปี สองพันสามสิบ สี่สิบ เอาแบบเดิมนะครับ ซึ่งผม ผมคิดว่าไอ้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่ะ คงไม่ถึงหรอกนะครับ ดู Market Cap ของ Bitcoin แล้วกันนะ ว่าไปเท่าไหร่เราค่อยสรุปกันอีกทีว่าจะไปได้จริงหรือไม่จริง พูดไว้ประมาณนี้นะครับ เพราะมีหลายคนบอกว่าเฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกนะ อุปทานเท่านี้จะถึงหนึ่งดอลอะไรอย่างงี้ ดูเวลาใกล้ๆนะครับ ตลาดคริปโตยังไงก็ต้องต้องขยายใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ราคา Bitcoin ไม่ได้อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน หรอกนะครับ หรือ เจ็ดหมื่น ดอลลาร์หรอก ไปถึงแสนสองแสนดีไม่ดีถึงล้านนะครับ ชิบะแต่ราคาจะอยู่เท่านี้หรอ ผมยังพูดยังตลกอยู่เลยนะครับ บางคนวิเคราะห์เอาจริงเอาจังมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ดูกันนะ ภาพของตลาดคริปโตจะเป็นยังไงนะครับ ภาพรวมใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ยิ่งเม็ดเงินมากขึ้น เหรียญก็ยิ่งเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็เหรียญในเครือข่ายก็ต้องเยอะขึ้นด้วยนะ โอเค เรา จบของข่าวของชิบะแล้วนะครับ เราจะไปข่าวสุดท้ายด้วยกัน OKEX นะครับ ประกาศรายชื่อ แอลคอยใหม่ นั่นก็คือ BONK นั่นเองนะครับ ก็ ประกาศจดทะเบียนแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในทางกลับกัน โอ เค ก็ประกาศว่า เอส เอ ที เอส เนี่ยเป็นโทเค็น บี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ ย่อมาจาก Satoshi นั่นเองนะครับ ก็มีการจดทะเบียนเพิ่ม ซึ่ง Satoshi เนี่ยต่อ ยู เอส ดี ที อ่ะ ผมขอเรียก Satoshi นะ ตัวย่อมัน เอส เอ ที เอส นะครับ จะเปิดในวันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสาม เวลาประมาณ แปดจุดศูนย์ศูนย์ ยู ที ซี นะครับ แปลว่า Satoshi อีกประมาณ สาม วัน ราคาจะพุ่งอีกนะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่า เอส เอ ที เอส เนี่ย มัน มันน่าจะเติบโตมากขึ้นนะครับ ก็ เราทำไปแล้วหลายคลิปนะ นะครับ ในเรื่องของ แซด อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องติดตามด้วยกันนะ นะครับ ก็โอเคเป็นคนโพสต์เลยนะครับ เตรียมตัว BONK กับ แซด เนี่ยจะพุ่งแรงมากๆนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้ ใครเล่นหรือเก็งกำไรไปสองตัวนี้ควรจะนะครับ ควรจะมาก ซาโตชิก็เป็นเหรียญที่เขาหวังว่าจะเป็นเหรียญอุปทานสูงๆนะ คล้ายๆเหรียญมีมเพื่อจะเอาออกมาเป็น payment นะครับ หรือการชำระเงินการจ่ายเงินก็คือกะที่จะทำให้ มันเนี่ยเป็น เป็นแบบคล้ายๆกับ stable coin ไปเลยนะครับ เราก็ต้องมาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นเหรียญไหนในเครือของ บี อาร์ ซี ยี่สิบ เพราะผมเชื่อว่า บี ที ซี อ่ะมันราคามันแพงไปแล้วนะครับ มัน มันจะเอามาใช้ในการชำระเงินเนี่ย คนตัวใหญ่ๆเขาคงไม่ยอมหรอก เป็นผมผมก็ไม่เอานะครับ บี ที ซี ผมเก็บ สมมติเก็บได้ตั้งแต่ สามหมื่น ดอลลาร์ หมื่นห้าพัน ดอลลาร์ คุณลองคิดดูนะครับ ใครจะ ใครจะเอามาเอา บี ที ซี มาจ่ายนะครับ เขาต้องเอาเหรียญอยู่ อยู่ในเครือข่ายของเขาออกมาจ่ายนั่นเอง โอเค ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ฝากตัวของ BONK ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวของ แซด หรือ Satoshi แล้วก็ของชิบะเอาไว้ด้วยนะครับ และผมก็ฝากกระดาน OKX ไว้ด้วยละกันนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า BONK แล้วก็ชิปนะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลา ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ สาม NFT และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX